สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมคุณจี นะครับวันนี้ผมก็ หลังจากสอบมานะครับ ก็บางคนอาจจะเครียดบ้าง ผมรู้ครับว่าวันนี้บางคนอาจจะได้สอบ คณิตศาสตร์ ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาสอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลังจากสอบเสร็จบางคนก็อ่านว่าไปเดอะมอลล์กันดีกว่า แล้วก็คนว่าเฮ้เฮ้ร้านเกมร้านเกมบางคนบอกว่า กูไม่ว่ากูบ้านดีกว่า ซึ่งผมก็ กลับไปอยู่บ้านนะครับเชีย ชิบหาย ชิบหายกันเลยทีเดียวครับ นอน เข้าเตียงเข้าเตียง <laughs> เข้าเตียงเข้าเตียง ซึ่งตอนนี้คุณก็มาอยู่ในที่กล้องโทรศัพท์ของผมนะครับ กล้องโทรศัพท์ของข้าพเจ้า บันทึกการอ่านที่เพิ่ง ทำเสร็จสดใหม่ๆไม่ใช่สิ บันทึกการที่ ว่าเพิ่งส่งไปนะครับ ก็แบบว่าคนเขาคนขี้เกียจทำไปหน่อยอ่ะ เนี่ย ซูมให้ชัดๆเลยครับเอ้ยซูมชัดๆ เขียนสั้นๆได้ใจความมากได้ใจความมากๆเลย สั้นมาก จากนั้นก็ไปโดนอาจารย์ด่ามานะครับ จริงผมก็เป็นคนง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับอะไรก็ง่ายไปหมดง่ายจนแบบว่า ก็สั้นเลยส่วนคูปองนี้ใช้ได้ถึงวันที่ มองคนเขามองไม่ชัด คูปองนี้ก็ใช้ได้ถึง31มีนาคมนี้แต่ว่าผมก็มีหนังสือที่ผมต้องการซื้อนะครับเลยก็ปล่อยไปเถอะบันทึกการอ่าน ชื่อผมดูแค่นี้ก็พอแล้วครับไปค้นหาใน Facebook เอา เผื่อบางคนอาจจะรับเป็นเพื่อนและส่วนนี้ก็ ผลงานเก่าๆผมก็เคยทำมาก่อนอันนี้งาน ช่างเถอะ คือว่าก็ผมจะบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับการงานของผมนะครับ ซึ่งอดีตที่แล้วผมก็เคยทำโปรเจกต์อะไรประมาณนี้ก่อนแคสเกม ก็พวกวาดการ์ตูนเล่นสมัยตอนม.3 เทอม 1 <coughs> ก็อะไรก็ช่างครับก็ สมัยม.3 เทอม 1ก็ไม่มีอะไรทำอีช่าง ออกไปปะ เอางานออกไปก่อน ก็ ปานนี้ก็จะเรียกว่าดีล่ะ ตอนภาษาก็เคยวาดการ์ตูนอยู่นึงแต่ว่าวาดไปสัก10หน้าก็ เลิกทำแล้วเพราะเนื่องจากว่าขี้เกียจอะไรมานี้ครับแต่พอมาก็ในช่วงเย็นก็ผมก็ได้ทำโปรเจกต์ Dogman Adventure X ซึ่งปัจจุบันนี้ทำได้ถึง20ตอนแล้วก็เลิกทำไปแล้วครับส่วน ก็ทำลงไหนก็ลงใน เปพากับ ไทยเกมมิ่งครับซึ่งตอนนี้ก็ ลงไปในไทยเกมมิ่ง3ตอนกับลงใน นั่นบอร์ดเพพาร์คไป20ตอนซึ่ง เอาว่าตอนนั้นผมเทอม1โน้ตบุ๊กแม่ง ทำกูเป็นหน้าเหยาหมิงไปสักพักหนึ่งแหละ ก็อันนี้ก็ไม่อะไรมากก็ วาดเล่นๆอะไรมานั่นแหละซูมหล่อบ้างไม่หล่อบ้าง ก็บางทีอาจจะไม่เหมือนแบบผลงานใครบางคนก็ต้องขออภัยบ้าง ด้วยครับ อันนี้การ์ตูนใหม่ไม่ทำแต่ว่า นี่คงไม่ต้องทำการ์ตูนนะครับ เช็ดเครื่องปีอะไรเนี่ย บีบอยละหนึ่งแต่นี่ก็คือจุดโจทย์สมการ วิทยาศาสตร์ที่ผมจดไว้ในตอนติว O-net แม่งช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลยถ้าว่าไปพรุ่งนี้สอบวิทยาศาสตร์เพราะวันนี้ผมก็สอบคณิตกับอังกฤษแต่ก็ภาษาไทยไว้เรียบร้อยแล้ว คงไม่ต้องคุยถึงแล้วครับ เครียดจิบหายเลย โอ๊ยปวดตับ ก็ เป็นอีกว่าเขาก็โปรเจกต์ที่ผมทำมาก็ล้มสลายครับก็ตอนโปรเจกต์การ์ตูนผมกับเรื่องแรกแล้วก็โปรเจกต์ Rockman Adventure S เพราะเนื่องจากว่าตัวสปิริตหายไปหมดเลยครับ เลยทำต่อไม่ได้เลยเพราะตอนนี้ก็ขี้เกียจหาแล้วด้วย ก็คงต้องขออภัยสำหรับคนที่อยากติดตามผมและเมื่อก่อนผมก็เคยทำนิยายอ่านเล่นซึ่งโอ้ทำอ่านไว้อ่านคนเดียวโอ้ยมือบางมัวขออภัยด้วยครับขออภัยด้วย ซึ่งผมก็ทำอ่านคนเดียวนะครับแต่ว่า อะไรดี ทำอ่านคนเดียวแต่ว่าก็มีคนมาคอมเมนต์ให้ยิ่งกับว่าจะทำต่อเรื่อยแต่ว่าบังเอิญผมอะเป็นคนที่คิดเรื่องยากมากอาจจะคิดยากนานๆหน่อยซึ่งตอนนี้ก็เลิกทำเรียบร้อยแล้วครับก็ ปิดเพจทิ้งเรียบร้อยอ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ก็อนาคตผมจะทำเกมครับก็เลยคิด monster ไว้ก่อน monster boss 1 2 3 4 5ประโยชน์รวม ช่วงนี้มันแตกไม่อะไรมากครับ โอ้อาวุธ ปืนรีโว shotgun อะไรก็เยอะแยะครับโอ้ถ้าจะมันยาอ่อนไปหน่อยนะครับแต่บางที บางคนอาจจะชอบก็กดไลค์กันไปครับแต่ผมไม่ขอ dislike นะครับถ้ามึงจะ dislike กูนี่มึงใส่หัวไปเลยปะ ผมบอกแค่นี้นะครับซึ่งผมไม่ชอบมาก ว่าส่วนอธิบายกฎของผมมันดีกว่า ตอนนี้ผมก็จะอธิบายกฎของผมคือเดี๋ยว O-net พาทุกคนมาอ่านดู O-net แต่ผมไม่ทันแล้วครับ แม่งไม่ชัดเลยอะลายมือกวนตีนมาก ฝากสี่หนุ่มนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลานชาย ใช่ ช่างเถอะ ส่วน ช่างแม่ง อ๋อสาวขอนแก่น <laughs> 15สาวขอนแก่นเอาว่าเรา ชมโฆษณาสักครู่นะครับ สาวขอนแก่น15ทำพินัยกรรม17หนูอยากมีผัว18ไปเลือกตั้ง20บะเฮ้ย บรรลุนิติภาวะ25รับบุตรบุญธรรมพอ25สมัครสสพอ40สมัครสวบ้าผู้ชายหล่อๆอีน้องนี่กับพลอยดีใจ พอเหอะรัวแล้ว แล้วก็มาดูอะไรวะเงินเฟ้อ ซึ่งนี่ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สาธิตด้วยครับซึ่ง แกก็เคยเป็นอดีตนักแสดงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ก็เคยไปเรียนต่างประเทศอะไรก็ ประมาณนี้ครับก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็อาจารย์ เขาก็มาสอนเกี่ยวกับอะไรเยอะแยะ ดูจะเหมือนไร้สาระแต่ก็เอาไปใช้ได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้แต่นี่ก็ส่วนคณิตศาสตร์แม่งกว่าจะคิดได้ก็ เอาเลิกคุยแล้วกัน นี่สรุปคือหนังสือที่ผมนี่สื่อที่ผมมาทำการ์ตูนนี่กลายเป็นที่เขียนติวซะและ <laughs> สุดยอด เอาว่ากฎ ส่วนกฎเกี่ยวกับการโพสต์หรืออะไรแล้วก็การ แคสเกมของผมก็ผมก็จะไปเขียนในอันนั้นแล้วกันนะครับ ใน Facebook ของผม และนี่ก็อาวุธ เพื่อนกู เอาเถอะอย่างน้อยก็ถ้าเปรียบเทียบกันของผมว่าห่วยกว่าเพื่อนเยอะเลย เพื่อนอะช่างคิดแฟชั่นได้หลายเอ้ยเซนเซอร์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  การ์ตูนมีมิ การ์ตูนมีมิ ซึ่งมีอยู่ว่าฮัลโหล ฮัลโหลดีครับทำอะไรอยู่ โอ้ยชักว่าวอยู่กับน้องชายแฟบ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  อีบ้าอีลาม กูทำอะไรผิดเนี่ย มึงพลาดแล้วแหละอันนี้ก็ไปก๊อปของชาวบ้านมาครับก็ต้องขออภัยของ คนคนนั้นด้วยครับก็ วาดเล่นๆนี่ไงทำครับมุกนี้ โอ้ยเสียเรียก ไปเถอะไปเถอะ อันนี้ก็มุกชาวบ้านเหมือนกันนะครับวาดเล่นเล่นเช่นเคยมุกนักการเมือง อันนี้ก็ ว่างเปล่าไม่มีอะไร ส่วนการ์ตูนนี่ก็เลิกทำแล้วครับ ทิ้งโยนทิ้งแม่งเลย แล้วก็มาดูอันนี้ดีกว่าหนังสือการศึกษาที่ผมกับว่าจะฉีกทิ้งเลยดีกว่านะครับเพราะว่าไม่อยากจะเอากระทรวงศึกษามาเกี่ยวด้วย แต่เผอิญ ไม่ทันแล้วล่ะครับก็ บางทีทุกคนอาจจะทำงี้กับทุกคนแหละ อันนี้ก็การ์ตูนที่ผมวาดปัจจุบันนะครับซึ่งก็ได้10 ตอนแล้วมีเรื่องเยอะมาก เยอะมากจริงๆ แต่ก็ ลูกเจ้าพ่อมาเฟีย ซึ่งลายการ์ตูนผมนี่ก็ห่วยมากนะครับ ก็มันนั่นแหละอย่างนั้นแหละ ลายก็อย่างเงี้ยทุกที พอจบ เอาว่าช่วงสอบโอนี้พรุ่งนี้ใครที่จะสอบ O-net นะครับ ก็ขอให้ตั้งใจสอบ O-net ดีๆทำคะแนนสูงๆจะได้ต่อม.4 ได้ให้ได้ ซึ่งผมในฐานะผมม.4 ด้วยกันก็ ไม่อยากจะบอกอะไรมากครับ ถ้ากรณีผมสอบได้ก็เรียนต่อได้ก็จะมา cast เกมตามปกติครับ แต่ว่าอาจจะน้อยลงบ้าง แต่ถ้าเกิดเรียนต่อไม่ได้ก็ไปหางานทำแต่ว่าช่วงเวลา cast เกมก็จะเยอะหน่อยนะครับ เอาว่าผมก็มีพูดแล้วครับขอแค่ นี้ก่อนนะครับ ขยับมือ ซึ่งให้ใครอยากเห็นหน้าตัวจริงผมก็ ทักมาตามนี้กันครับ เขียนชื่อมาถ้าคุณเห็นนะครับถ้าคุณเห็น ชื่อผม ถ้าคุณเห็นชื่อผมแล้วก็เขียนชื่อผมแล้ว search หาใน Google แล้วก็เห็นหน้าผมตัวจริงแล้วกันครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็อยากโชว์หน้าครับ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ทำมือยังไงเนี่ย ทำ โคตรความพยายามสูงเลย วาดเอาดีกว่า เช็ดเจ็ดเด ไม่ต้องแล้ว ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ